สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่แฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับ รวมถึง ทุกคนที่ดูอยู่ในช่อง YouTube ของโค้ชกบนะครับ ที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัว วันนี้มาพบกันนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มสิบเก้านาที โอ้ ทุ่มยี่สิบนาทีแล้ว ช่วงนี้มาเร็วแล้วก็มาเจอกันบ่อยหน่อยนะครับผม เนื่องจากพยายามหาเวลาเวลามาแบ่งปันเรื่องราว เทคนิคศาสตร์และศิลป์ดีๆในการดีลกับลูกวัยรุ่น วันนี้เป็นหัวข้อหนึ่งที่เชื่อว่าดูจากการตั้งหัวข้อแล้ว หลายคนก็ อาจจะอยากรู้นะครับว่ามันมีสิ่งใดหรอที่จะกำหนดทิศทางอนาคตลูกวัยรุ่นของคุณ เรามาลองฟังกันดูนะครับว่าไอ้สามสิ่งเนี้ย มันคืออะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนที่จะไปข้อแรกเนี่ยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนาะจริงๆคน คุณแม่ที่ดูอยู่ใน Facebook เนี่ยแฟนเพจจะรู้อยู่แล้วว่าผมมักจะอยากรู้ว่า ทดสอบก่อนว่ามีระบบเสียงและภาพชัดเจนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะโอเคมีระบบภาพและเสียงชัดเจนแล้วจะดูชมจากจังหวัดไหนประเทศไหนก็พิมพ์บอกมากันนะครับผมว่าเอ้ยตอนนี้กาญจนบุรีแบบชัดเจนแล้วนะมีคุณแม่หลายท่านก็ชมจากยุโรปนะจากนอร์เวย์จาก มีล่าสุดก็เป็นเคสจากเนเธอร์แลนด์นะครับก็พิมพ์มาบอกกันได้ว่าตอนนี้เสียงภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่านะครับผม สามสิ่งต่อไปนี้นะครับกำหนดทิศทางอนาคตลูกวัยรุ่นของคุณได้เลยเรียกง่ายๆว่า อนาคตลูกของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับมันขึ้นอยู่กับสามปัจจัยต่อไปนี้ แบบ เต็มแทบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้เรามาลองดูกันนะครับข้อที่หนึ่ง ผมจดเอาไว้เลยนะครับเตรียมตัวไว้ที่จะมาแบ่งปันเรื่องนี้นั่นก็คือหนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขา ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ถ้าครอบครัวไหนมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณกับลูก แนวโน้มอนาคตลูกของคุณก็จะดีตามไปด้วยและแน่นอนครับตรงกันข้ามเลยหลายครอบครัวที่ความสัมพันธ์ย่ำแย่ติดลบหรือไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ครั้งเมื่อตอนที่ลูกยังเด็กยังเล็กกว่านี้ไว้ได้ อนาคตลูกของคุณก็มีแนวโน้มที่จะ อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับสิ่งที่มันควรจะเป็นผมไม่ได้แปลว่ามันจะล้มเหลวนะฮะเพราะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วเราจะค้นพบนะว่าเด็กทุกคนที่เติบโตมาแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือเอ่อมีปัญหาชีวิตนะครับแล้วแก้ไขไม่ได้เป็นปัญหาของสังคมหรือ หรือเจอปัญหาอะไรถาโถมเข้ามาในชีวิตแล้วไม่สามารถจัดการ management ตัวเองได้เนี่ยพอสืบกลับไปลึกๆแล้วล้วนเกิดจากปัญหาของความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวทั้งนั้นเลยเรากลับไปดูนะครับว่าเกือบทุกเคสนะฮะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย พอย้อนกลับไปจะเจอว่าเขาอ่ะ มีปัญหาสัมพันธภาพระหว่างใครคนใดคนหนึ่งในบ้านเสมอ ผมโชคดีนะครับที่ ความถนัดแล้วก็ความเชี่ยวชาญของผมในการเป็นที่ปรึกษาให้กับครอบครัวที่มีลูกวัยรุ่นเนี่ย ความถนัดในเรื่องนี้มันมาจากความโชคดีที่มีโอกาสได้เจอ คุณพ่อคุณแม่หลายพันหลายหมื่นเคสหลายพันหลายหมื่นครอบครัวแล้วไม่ใช่เจอกันแบบแค่มานั่งคุยกันเฉยๆหลายๆครั้งเราเจอกันในเชิงลึกในรูปแบบคลาสปีในรูปแบบที่เราไปเจอกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กินด้วยกันนะครับใช้ชีวิตเป็นคุณแม่คุณลูกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยกัน ผมโชคดีที่มีโอกาสได้เจอเคสจริงๆอย่างนั้นเลยทำให้รู้ประสบการณ์ว่าเฮ้ยเด็กวัยรุ่นที่ เขาเติบโตแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตหรืออนาคตเขาดีขึ้นอนาคตเขาเจริญขึ้น อนาคตเขาทำประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็สังคมใบนี้ประเทศชาติใบนี้ได้เนี่ย ล้วนแล้วพอมองย้อนกลับไปครับในยุคนี้ เป็นเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์พื้นฐาน ที่ดีกับใครคนใดคนหนึ่งในบ้านเสมอเลย ผมอยากจะพูดถึงเด็กคนหนึ่งนะครับเป็นน้องคลาสปีรุ่นเก่ามากแล้วนะครับของผมปัจจุบันเนี่ยเขาก็เติบโตนะครับแบบเรียกได้ว่าเรียนจบมหาลัยแล้วนะครับก็เริ่มเข้าสู่ชีวิตของการทำงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คุณแม่ของเขานะครับครอบครัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสร้างสัมพันธภาพใหม่ครับระหว่างเขากับลูกชายหลังจากที่แต่ก่อนนะตอนมัธยมต้นเนี่ย ความสัมพันธ์ติดลบมากเลยนะครับเขาก็มา ตระหนักรู้มายอมรับมารู้ทันตัวเองนะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงของม.ปลายที่ลูกอยู่ม.ปลายปรากฏว่าเขาก็เก็บแต้มความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนสุดท้ายอะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูกมันกลับมาดีขึ้นมากๆมันทำให้ ในอดีตที่ผ่านมาเด็กชายคนนี้ แม้ว่าจะเคยเดินทางผิดเนี่ยก็สามารถพลิกชีวิตตัวเองกลับมาแล้วก็ เรียนมหาลัยในคณะแล้วก็ในมหาลัยอันดับต้นๆของประเทศ ที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเขากลับมากลายเป็น ถ้าภาษาผู้ใหญ่อย่างเราก็คงบอกว่าเขา สามารถกลับมาเป็น คนดีกลับมาเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งในครอบครัวแล้วก็สังคมได้ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ล้วนๆผมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่จริงๆเป็นผลผลิตแล้วก็เกิดมาบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ครอบครัวที่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะตรงกันข้ามก็คือเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบติดลบด้วย ดังนั้นในอดีตเนี่ยผมเข้าใจดีเลยว่าการที่ตัวเอง เดินทางผิดนะครับเคยเรียนไม่จบนะตอนนู้น แล้วก็ ทำในสิ่งที่มันไม่ดีแย่ๆในสมัยตอนที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นที่ประสบความล้มเหลวในชีวิตเนี่ย เข้าใจดีเลยว่าเออมันเป็นอิทธิพลมาจากการที่เราเนี่ยไม่มีใครให้คิดถึงจริงๆคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังไลฟ์สดอยู่และรวมถึงที่ฟังย้อนหลังใน YouTube ฟังคำนี้ดีๆนะครับ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกไม่ดีเขาจะรู้สึกว่าไม่มีใครให้คิดถึงนี่คือเรื่องจริงนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้แรกเลยนะที่ผมหยิบยกขึ้นมาพูดก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่จะกำหนดอนาคต และทิศทางของลูกวัยรุ่นของคุณนั่นก็คือ ความสัมพันธ์ คุณเชื่อไหมผมมักจะ มักจะมักจะเขาเรียกอะไรมักจะถามลึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกหรือใครก็ตามที่มาขอคำปรึกษาผมนะพอคุยไปได้สักพักผมจะถามเขาตรงๆว่าแม่ ช่วยเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกให้ฟังหน่อยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เชื่อไหมเพียงแค่เขาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลูก เพียงไม่กี่นาที ผมสามารถเดา แล้วก็บอกได้เลยว่า ตอนนี้ลูกคุณรู้สึกอะไร ลูกคุณเป็นอย่างไรพฤติกรรมลูกคุณเจอแบบนี้ใช่ไหมในครอบครัว ตอนนี้ลูกทำลูกคุณชอบทำแบบนี้แล้วคุณปวดหัวมากเลยใช่ไหมคือเชื่อไหมความสัมพันธ์เนี่ยมันกำหนดอนาคต ของลูกคุณได้จริงๆนะครับผมดังนั้นถ้าใครถามผมแล้วอยากจะ ให้ความสำคัญกับอนาคตลูกของคุณอยากให้อนาคตลูกของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตซึ่งผมเชื่อว่าพ่อแม่ไทยทุกคนน่ะลึกๆก็อยากเห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิตแหละ กลับมาดูที่ความสัมพันธ์ของตัวเอง หลายคนนะโอ้โหเสียเงินเสียทอง เรียน แบบดีๆนะครับเข้าซื้อสังคมให้ลูกนะครับ มันคือแนวคิดที่ดีมากๆถ้าคุณมีโอกาสและมีสังคมที่ดีมันเป็นแนวคิดที่ดีแต่ถ้าไม่และถ้าต้องเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด เราค้นพบว่าความสัมพันธ์ คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ในบรรดาสิ่งที่สำคัญบนโลกใบนี้ความสัมพันธ์ล้ำค่าที่สุดนะครับจำเอาไว้เพราะมันกำหนดทิศทางอนาคตลูกของคุณนะครับนี่คือหัวข้อที่หนึ่งนะฮะหัวข้อที่หนึ่งเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะดังนั้นลองกลับมาทบทวนดูนะแม่นะเออก่อนจะเปลี่ยนอะไรลูกหรือก่อนจะพัฒนาลูกบางทีผมอยากจะให้พัฒนาความสัมพันธ์ก่อนอะหลายคนแบบเวลาที่เอ่อผมไลฟ์หรือแบบ หรือมักจะมาขอคำปรึกษา เนาะก็มักจะพิมพ์หาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลูก ก่อนเปลี่ยนแปลงลูกมาเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกก่อน ถ้าความสัมพันธ์มันยังไม่ดีพอแล้วมันยังเจอปัญหา คุณก็เพิ่มความสัมพันธ์แล้วปัญหาจะลดลงนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ความสัมพันธ์มันดีแล้วแต่มันแต่มันยังมีปัญหาที่คุณรู้สึกกังวลใจอ่ะนั่นก็แปลว่าคุณอาจจะคิดไปเองในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะครับผม อ่าโอเค ข้อหนึ่งไปแล้วไปเราไปข้อข้อสองกันดีกว่านะครับผมผมเขียนไว้ใน iPad ผมนะจริงๆทุกเนื้อหาเนี่ยผมจะเขียนไว้ก่อนเนาะเป็นการตกผลึกความรู้ก่อนประสบการณ์ ว่าเอ้ยตลอดประสบการณ์สิบกว่าปีที่เราเจอวัยรุ่นหรือก็เจอคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยรุ่นเนี่ยซึ่งเรียกได้ว่าผมน่าจะเป็นคนที่มีน้องวัยรุ่นเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะคือ เอ่อเจอน้องวัยรุ่นเยอะมากนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีแม่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม ข้อสองสำคัญมากครับ สิ่งที่จะกำหนดอนาคตของลูกคุณ นอกจากความสัมพันธ์ในข้อหนึ่งแล้วนั่นก็คือ ทักษะชีวิต ที่คุณมอบให้เขาทางอ้อม ทักษะชีวิตที่คุณมอบให้เขาทางอ้อม หลายคนนะครับช่วงหลังหันกลับมา ให้ ฟังอ่าไม่ใช่หันกลับมาให้ฟัง หันกลับมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะ ชีวิตนอกห้องเรียนมากขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว เดินมาถูกแล้วจริงๆนะครับสนับสนุนให้เดินต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่าคุณจะฝึกทักษะลูก นอกห้องเรียนในเรื่องอะไรเช่นฝึกให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเองฝึกให้เขาทำงานบ้านฝึกให้เขาล้างจานที่เขากินฝึกให้เขาซักเสื้อผ้าของเขาซักกางเกงในถุงเท้าฝึกให้เขาเจ็บปวดกับการกระทำของตัวเองการตัดสินใจของตัวเองฝึกให้เขาไปโรงเรียนเองคุณจะฝึกอะไรก็แล้วแต่ที่มันนอกเหนือจากระบบการเรียนในระบบ ผมบอกเลยว่านี่คือทักษะชีวิตครับและเป็นเรื่องที่ดีมากๆถ้าคุณจะสังเกตเห็นนะครับจริงๆดารานักร้องนักแสดงหรือไฮโซหรือคนดังที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยเนี่ยช่วงหลังเนี่ยจริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ได้ติดตามดารานักร้องนักแสดงนะคุณแม่รู้ไหม <laughs> จริงๆหลายเคสเนี่ยมาปรึกษาผมจ่ายตังค์นะจ่ายตังค์มามาขอนั่งคุยกับผมหรือจ่ายตังค์มาแล้วขอคอไลน์เห็นหน้าคุยกับผมเนี่ยผมไม่รู้ด้วยนะว่าเขาว่าเขามีชื่อเสียงอะจะมารู้เอาทีหลังอะภรรยาจะมาบอกผมทีหลังนะครับผมผมก็ไม่ค่อยติดตามดารานะมีเพียงช่วงหลังเนี่ยที่แบบเออดูทีวีได้ที่ผมเล่าเรื่องนี้ก็เพราะว่าช่วงหลังผมก็สังเกตเห็นว่า กลุ่มคนหลายกลุ่มเนี่ยรวมแม้กระทั่งกับทุกชนชั้นเลยนะกลับมาให้ความสำคัญอ่ากลับมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะชีวิตนอกห้องเรียนมากขึ้น นะครับหรือเราเรียกกันว่า life skill อะ life skill life แปลว่าชีวิต skill ที่แปลว่าทักษะ เราให้ความสำคัญกับทักษะชีวิตมากขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปแต่หลายคนที่ยังคงยึดมั่นถือมั่นนะยังคงยึดติดยังคงมีมิจฉาทิฏฐิอยู่ว่าเอ้ย ลูกวัยรุ่นมีหน้าที่คือการเรียนหนังสือเพียงอย่างเดียว ถ้าคุณยังคิดอย่างนี้อยู่ผมอยากจะบอกว่านี่คืออ่ามิจฉาทิฏฐินี่คือความคิดหลงผิดนี่คือความคิดที่มันอาจจะ ไม่ถูกทางสักเท่าไหร่นะครับมันเป็น fixed mindset คุณอาจจะต้องกลับมาเข้าใจใหม่ว่า ยิ่งสังคมเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ทักษะการเรียนในระบบแต่เป็นทักษะนอกห้องเรียนต่างหาก คุณฟังคำพูดผมไว้ได้เลย จริงๆผมเคยพูดประโยคนี้เมื่อสามปีก่อน แล้วผมจะพูดวันนี้อีกครั้ง ยิ่งสังคมเราพัฒนาไปเรื่อยๆยิ่งสังคมเราเดินหน้าไปเรื่อยๆยิ่งเวลาเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ คุณฟังดีๆนะ วัยรุ่นไทยเด็กไทยในยุคใหม่ยุคใหม่ๆเนี่ย จะสนใจการศึกษา ในระบบน้อยลง ฟังดีๆนะครับเด็กไทยจะสนใจการศึกษาในระบบน้อยลง แต่เขาจะไปหันหาการศึกษาหรือการเรียนรู้นอกระบบมากขึ้นผมพูดเมื่อสามปีก่อนไม่มีใครเชื่อเลยเชื่อไหมจนสุดท้ายมันเนี่ยมันมีแล้วอ่ะมันมันแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยเด็กไทยเริ่มไม่สนใจปริญญา ไม่สนใจปริญญามหาลัยในระบบแต่ไปสนใจปริญญาชีวิตเริ่มไปสนใจปริญญาแบบเทียบสอบเทียบเอ่อเริ่มไปสนใจปริญญาแบบเรียนออนไลน์คือเป็นคอร์สเป็น take course เป็นอะไรมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำแล้วมันจะกำหนดอนาคตชีวิตลูกของคุณครับ จงใส่ทักษะชีวิตทางอ้อมให้กับเขา หลายคนถามผมนะว่าโค้ชทักษะชีวิตเนี่ยมันสร้างยากไหมจริงๆแล้วมันสร้างง่ายมากเลยนะแค่ทุกวันนี้ ในเด็กคลาสปีของผมมี น้องคนหนึ่งนะครับ เรียนอยู่โรงเรียนชื่อดังในเมืองในกรุงเทพเนี่ยคุณแม่เขาก็มีลูกสองคนลูกชายกับลูกสาวคุณเชื่อไหมผมแนะนำเขาไปว่าอะไรรู้ไหมในคลาสปีคนเนี้ย ในคลาสปีเนี่ยผมจะทำหน้าที่เหมือนเป็นกุนซือนะเป็นที่ปรึกษาที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำในทุกเรื่องเลยนะ ผมบอกว่าแม่ ให้ลูกแม่ซักผ้าเอง ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามจะสะอาดไม่สะอาดจะเกลี้ยงไม่เกลี้ยงจะทะเลาะกันหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงก็ตาม ให้มันซักผ้าเอง คุณรู้ไหมเขาใช้เวลาประมาณสองสาม สอง สอง สองเดือนกว่าๆนะ ในการปล่อยให้เขาซักผ้าเองแล้วบอกให้เขาซักในตอนแรกเลยนะแต่ก็ไม่สอนวิธีการก็คืออ่าให้ไปหาเองศึกษาทำเองมันทะเลาะกันตลอด สองสาม เดือนแรกเลยนะครับแต่ทุกวันนี้สิ่งที่ผมได้ยินจากปากคุณแม่ท่านนี้ก็คือโค้ช ตอนเนี้ย ทุกวันนี้มันซักผ้ากันเองแล้วนะ แล้วบางทีสองคนพี่น้อง แต่ก่อนมีทะเลาะกันว่าเฮ้ยเฮียซักสิเอ้ยแกซักสิ เกี่ยงกันซักตอนนี้เริ่มมีแบบ ถ้าซักถ้าเฮียซักเฮียก็แอบเอาของน้องมามาซักให้ด้วยอย่างเงี้ยสลับกันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันทักษะชีวิตจริงๆมันฝึกง่ายนะ แต่ ช่วงหลังอ่ะพ่อแม่ไทยไม่ไม่ยอมใช้ วิธีการเหมือนกันกับโบราณโบราณหรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่สอนเรามาหลายๆอย่างของสมัยโบราณเป็นเรื่องดีควรเอามาใช้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการฝึกให้ลูกทำงานบ้าน ฝึกให้ลูกล้างจานฝึกให้ลูกรับผิดชอบตัวเองกินข้าว คุณจะสังเกตเห็นมันลามไปสู่เด็กเล็กแล้วนะเด็กเล็กๆตอนนี้เขาฝึกให้เด็กเล็กกินข้าวด้วยมือของตัวเองแล้วนะครับแม้ว่าจะกินไม่หมดแม้ว่าจะเล่นแม้ว่าจะกินแล้วเลอะแต่มันดีกว่า ดีกว่าการไม่เคยฝึกลูกตัวเล็กเพราะไม่กินข้าวดีกว่าลูก กินข้าว ไม่ ไม่ได้ด้วยตัวเองอ่าเนี่ยมันตอนนี้มันลามไปสู่วัยเด็กแล้วนะทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวัยที่ควรฝึกมากๆนะครับทักษะชีวิต ที่คุณมอบให้ลูกทางอ้อม ผมแถมให้มัน ผมค้นพบว่าทักษะชีวิตที่สำคัญมากสำหรับเด็กวัยรุ่นไทยนะครับหลายคนถามผมว่าเอ๊ะทักษะชีวิตมันวัดกันยังไงหรือมันมีอะไรบ้างหรือมันต้องเป็นแบบไหนหรอจงฟังสี่ข้อนี้นะครับ อยู่เป็น ลำบากเป็น พูดเป็นเข้าใจคนเป็น นี่คือสี่ทักษะชีวิตที่สำคัญมากๆของยุคสมัยนี้นะครับ โปรดฟังอีกครั้งครับอยู่เป็น ลำบากเป็น พูดเป็นเข้าใจคนเป็น ถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยสามารถพิมพ์เพื่อเขาเรียกอะไรสรุปให้เพื่อนอ่านหรือสรุปให้ตัวเราเองเข้าใจเพิ่มได้ด้วยนะครับ อยู่เป็นโอแน่นอนอยู่เป็นหมายถึงการอยู่ได้แม้กับเรื่องที่เราชอบหรือไม่ชอบอยู่ได้กับที่ที่เรารักหรือไม่รักอยู่ได้กับในสถานการณ์ที่เรา โอเคหรือไม่โอเคนี่คืออยู่เป็น อยู่เป็นอยู่เป็นหรือเปล่านะเออไอศัพท์นี้สำคัญมากอยู่เป็นไหม สองลำบากเป็นโอ้อันนี้สำคัญเลยนี่มันตรงกับคำว่าทักษะชีวิตหรือ life skill มากๆครับ ยุคหลังเราไม่ค่อยกล้าให้เด็กไทยลำบากเราไม่ค่อยกล้าให้ลูกเราลำบาก นะครับมันซึ่งมันมันสำคัญมากๆสามพูดเป็น พูดเป็นไหม พูดเป็นกับพูดเก่งคนละเรื่องกัน พูดเป็นกับพูดเก่งคนละแบบ นะครับสี่เข้าใจคนเป็นหรือเปล่านี่คือ relationship นี่คือเรื่องของ compassion นี่คือเรื่องของเมตตานี่คือเรื่องของการอยู่ร่วมกัน อยู่เป็นลำบากเป็นพูดเป็นแล้วก็ เข้าใจคนเป็นสี่ประเด็นเนี้ย คือ life skill ทักษะชีวิตนะครับ อ่ะ แถมอีกอันนึง ในหัวข้อทักษะชีวิตพูดนานหน่อยหัวข้อที่สองที่พูดนานกว่าหัวข้อแรกอีกนะครับผม ทักษะชีวิตผมค้นพบว่าทักษะชีวิตเท่ากับมรดกครับ คุณเขียนประโยคนี้ในอากาศหรือพิมพ์ประโยคนี้ระหว่างที่ดูผมได้เลยนะทักษะชีวิตเท่ากับขีดเครื่องหมายเท่ากับเลยนะแล้วก็มรดก ถ้าคุณมอบทักษะชีวิตให้ลูกคุณมากเท่าไหร่ทักษะชีวิตนอกห้องเรียนนะ เท่ากับคุณทิ้งมรดกไว้ให้ลูกมากเท่านั้นครับ ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษาให้กับนักธุรกิจ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเจ้าของกิจการ หลายสิบล้าน หลายต่อหลายเคสมาก คุณรู้ไหม ช่วงหลังนอกจากธุรกิจที่เขาจะทิ้งไว้ให้ลูกชายลูกสาวของเขาอะ นอกจากเงินสิบล้านร้อยล้านบ้านรถที่ดิน สิ่งที่เขาต้องมอบให้ลูกเขาให้ได้คือทักษะชีวิตนอกห้องเรียน เพราะทักษะชีวิตพวกนี้ครับมันคือตัวที่จะทำให้เขารักษาทรัพย์สิน ที่ที่เรามอบให้เขานั่นน่ะที่มันจับต้องได้ สามารถรักษามันให้อยู่ยั้งยืนยง ยาวนานยั่งยืนแต่ถ้าไม่มีทักษะชีวิต สุดท้ายทรัพย์สินเหล่านั้นเมื่อวันหนึ่งมันหมดไปลูกคุณจะไม่ได้อะไรและไม่สามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้เลย นี่คือแนวคิดที่ผมทำอยู่กับ คุณพ่อคุณแม่ ที่ อยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้นะครับก็ทำเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะว่า ทักษะชีวิตเท่ากับมรดกนะครับ อ่ะไปสองข้อแล้วเดี๋ยวเราไปข้อที่สามกันนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่ฝนตกน้ำท่วมนะอุ๊ยผมผมอยู่ ที่บ้านเนี่ยฝนตกตั้งแต่บ่ายเนาะผมก็แบบเอ้ยมันมืดแล้วสงสัยต้องไปอาบน้ำใส่ชุดนอนมานั่งสมาธิสวดมนต์ปรากฏมาดูในกะบ่ายสามกว่าๆเองนะแต่มืดมากอย่างกับทุ่มสองทุ่มนะครับ อ่ะไปข้อสามกันดีกว่านะครับข้อสามวันนี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะครับขออภัยเนาะเดี๋ยวอาจจะจบ หัวข้อที่สามแล้วดูเวลาว่ายังพอไหมถ้าพอเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เผื่อมีคำถามเนาะ อ่ะข้อสามครับ ตะกี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกเป็นตัวกำหนดอนาคตลูกคุณเลยนะดังนั้นอยากให้อนาคตดีอนาคตลูกของคุณเจริญก้าวหน้า รักษาความสัมพันธ์เยอะๆนอกจากรักษาสร้างมันด้วยนะครับ อืมสองทักษะชีวิตทางอ้อมนอกห้องเรียนที่คุณมอบกับเขานี่คือตัวสำคัญสุดๆเลย และสามครับทัศนคติของคุณที่มีต่อเขาครับ พ่อแม่ จริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้ประโยคนี้นะที่ว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกอ่ะเพราะว่าถ้าคุณสังเกตเห็นว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีพ่อแม่ที่ไม่รักลูกจริงๆอะเนาะเออทิ้งลูกอะไรลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าพ่อแม่เกือบทุกคนที่รักลูก ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่มีทัศนคติที่ดีกับลูก พ่อแม่เกือบทุกคนที่รักลูก ไม่ใช่ทุกคน ที่มีทัศนคติที่ดีกับลูก ผมรู้สึกว่าโบราณโบราณเนี่ย พูดไว้ถูกมากเลยนะครับที่บอกว่า คำพูดของพ่อแม่เนี่ยมันมีผล แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เสมอ วาจาของพ่อแม่เนี่ยเป็นวาจาสิทธิ์มาก พูดกับลูกว่าอย่างไรลูกก็จะมีแนวโน้มเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะหลายครั้งที่คุณใช้คำพูดไม่ดีกับลูกหรือ เผลอหลุดใช้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจตัวคุณเองหรือตัวลูกเองก็ตาม มันเกิดจาก ที่ข้างใน มันมีทัศนคติบางอย่าง ที่ เนกาทีฟ หรือเป็นทัศนคติเชิงลบอยู่ มันอาจจะมีอยู่ติดนึงเช่นเช่นสมมุตินะสมมุติเมื่อวานเนี้ยผมสอนเอ่อในคอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกติดเกมติดมือถือเมื่อวานเนี้ยนะครับ ผมดูหนังเรื่อง Mother Game Gamer เกมแม่เนาะหนังเรื่องเกี่ยวกับเกม อาร์ วี ดูมานานแล้วล่ะดูมานานตั้งแต่เข้าโรงวันแรก แล้วเพิ่งมีโอกาสได้มาไลฟ์ ในกลุ่มปิดกลุ่มนั้นนะครับเพื่อสรุปประเด็น หกถึงเจ็ด ประเด็นที่น่าสนใจ คุณรู้ไหม ทัศนคติของพ่อแม่หลายคนมองเกมเป็นเรื่องไร้สาระมองเกมเป็นเรื่องแย่มองเกมเป็นเรื่องไม่ดี การที่เขามีทัศนคติแบบนี้มันทำให้เขาอะ ทำลายอนาคตลูกของเขาโดยไม่รู้ตัว ข้อนี้สำคัญมาก เผลอๆผมมีความรู้สึกว่าผมเลือกสามข้อนี้มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะผมก็นั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยจากประสบการณ์สิบกว่าปี หลายหมื่น ครอบครัวที่เราเจอเนี่ยสามข้อนี้ข้อไหนสำคัญสุดผมว่ามันไม่สำคัญสุดสักอันอ่ะคือมันสำคัญเท่ากันหมดเลยอ่ะ ทัศนคติของคุณที่มีต่อลูก หรือโลกของลูก หรือสิ่งที่ลูกทำ คือตัวกำหนดอนาคตลูกคุณเลยนะ เพราะถ้าคุณมีทัศนคติเชิงลบในเรื่องใดก็ตามที่ลูกคุณเป็นหรือลูกคุณทำ มันก็จะทำให้เขา ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะอะไรเพราะบางทีเราจะเผลอเราจะเผลออยากจะ delete เรื่องนั้นของลูกเราอยากจะแก้ไขเราอยากจะใช้คำพูดคำจาซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เจตนาด้วยนะเราก็จะเผลอใช้คำพูดที่ไม่ดีหรือมีพฤติกรรมที่ตัดสิน วาจาสิทธิ์ของพ่อแม่นี่สำคัญจริงๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าวาจาสิทธิ์ซึ่งผมรู้สึกว่าโบราณอาจจะลืมอ่ะโบราณไม่ได้ลืมโบราณคงคิดข้อนี้แหละแต่ไม่ได้พูดออกมานั่นก็คือ ทัศนคติของพ่อแม่ คือพรหรือคำสาป สำหรับลูกวัยรุ่น ถ้าคุณมีทัศนคติเชิงบวกกับลูกนะครับ มันคือพร แต่ถ้ามีทัศนคติมีความคิดเชิงลบคุณจริงๆผมพูดตรงๆนะมันคือภาษามนุษย์เลยที่แบบว่าถ้าผมบอกว่า คุณมีทัศนคติเชิงบวกหรือเชิงลบกับลูกเรื่องอะไรบ้าง คุณต้องดูออกอะว่าเอ้ยเรื่องนี้มันลบกับลูกอยู่นี่หว่าเรื่องนี้เราเราเรามองลูกไม่ดีเรื่องนี้เราไม่ชอบอะเรื่องนี้เราไม่โอเคอะเราอยากดีลีทเราอยากกำจัดเนี่ยมันคือเนกาทีฟมันคือลบ แค่จัดการมันออกไปรู้ตัวรู้เท่าทันแล้วก็ยอมรับจัดการมันไป นะครับนี่ก็คือ สามข้อเนาะจริงๆแล้วถามว่าเลี้ยงวัยรุ่นเหนื่อยใจไหมอ่ะผมเคยพูดไว้ในไลฟ์หนึ่งเมื่อน่าจะเป็นเดือนที่แล้วเนาะที่หลายคนชอบรู้สึกว่าเลี้ยงวัยรุ่นทำไมเหนื่อยใจจังเลยคะโค้ช ผมพูดไว้ สามสี่ ข้อมั้งแต่ว่า ผม มาพูดสั้นๆตรงนี้เลยว่าที่คุณรู้สึกว่าเลี้ยงวัยรุ่นแล้วเหนื่อยใจเป็นเพราะคุณอยากควบคุมเขามากไป คือแล้วแล้วแล้วคุณควบคุมเขาไม่ได้ด้วยไงคือตอนเด็กคุณคุมได้คุณเลยไม่รู้สึกเหนื่อย แต่พอวัยรุ่นหรือพอเขาอายุมากขึ้นพอเขามีความคิดเป็นของตัวเองพอเขาโตขึ้นเนี่ย คุณคุมเขาไม่ได้เหมือนเดิม แล้วพอคุณคุมในสิ่งคุณพยายามอยากจะคุมในสิ่งที่คุณคุมไม่ได้ สิ่งที่ตามมาคือ เหนื่อย ถ้าคุณไม่ยอมรับ คุณจะเหนื่อย สุดท้ายนะครับ จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมาทำความเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเยอะมากๆนะฮะในเรื่องของ เวลาที่เลี้ยงวัยรุ่นเนี่ยผมค้นพบว่าเออผมทุกวันนี้แม่งจะบรรลุธรรมแล้วเนี่ยต้องหันหน้าเข้าหาวัด เข้าหาธรรมะแบบเชิงปฏิบัติจริงๆว่าอะไรวะเพราะอยู่กับวัยรุ่นเยอะเลยทำให้ค้นพบเลยว่าเออ โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย เราควบคุมอะไรบนโลกใบนี้ไม่ได้จริงๆนะครับแม้กระทั่งลมหายใจตัวเอง ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่เราหายใจเข้านะฮะ เราหายใจออก เราหายใจเข้าคราวนี้เราลองหายใจเข้านานๆแล้วแบบไม่หายใจออกเลยดิ อุ๊ยเราทำไม่ได้นะเราทำได้ไม่นานพอนะครับ คือโหแม้กระทั่งตัวเราเองเรายังคุมไม่ได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคขอบพระคุณทุกคนสำหรับ วันนี้นะครับโอ้มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนเลยที่มาฟังนะครับก็ต้องสวัสดีทุกคนนะยี่สิบเจ็ดนาทีละใครที่มาในช่วงท้ายก็เดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับผมอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาอย่าลืมเอาสามปัญญาที่ผมบอกไปไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งลูกมาเข้าคอร์สอบรมกับผมนะครับ อ่าน่าจะเป็น ผมมีจริงๆผมมีค่ายแต่ค่ายเต็มมันไปหมดแล้วเดือนหน้าสองเดือนถึงเดือนธันวานะค่ายเต็มไปหมดแล้วค่ายค้างคืนเต็มหมดแล้วนะครับ <laughs> ดังนั้นตอนนี้เหลือเพียงคอร์สเดียวที่ผมเพิ่งเปิดรับสมัครในเดือนหน้านะครับเปิดรับสมัครแล้วนะครับ คอร์สอบรมหนึ่งวัน คอร์สเนี้ยชื่อว่า Who am I ฉันคือใคร เป็นคอร์สที่มันจะได้ประโยชน์สองอย่างมากเลย หนึ่งลูกคุณจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ลูกคุณจะรักตัวเองมากขึ้นลูกคุณจะมีทักษะ ชีวิตในเรื่องของการเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นเอ้ยมากขึ้นด้วยและที่ผมชอบมากในคลาส Who am I ก็คือมันไม่ใช่คลาสที่อยู่กับเด็กวัยรุ่นอย่างเดียวหนึ่งวันครับแต่มันคือคลาสที่ช่วงบ่าย ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้ามาหาผม ได้มาคุยกับผมมาฟังผมมาถามผม อะไรที่เกี่ยวกับลูกคุณถามให้หมดผมจะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้คุณในวันนั้นนะครับ และที่สำคัญคือวิธีการที่ผมบอกคุณไปในวันนั้น มันคือวิธีการเฉพาะที่ใช้ได้กับเฉพาะครอบครัวคุณอย่างเดียวมีหลายคน ที่ชอบพาลูกมาเข้าคอร์สนี้เพราะเพียงเพราะว่าอยากจะแบบ ได้เทคนิคการเลี้ยงลูกนะเท่ากับคุณลงคลาสเดียวเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยคุณได้ถึงสองอย่างเลยลูกคุณก็ได้ตัวคุณก็ได้ ใครสนใจนะครับ สมัครเข้ามาเพราะคลาสนี้แน่นอนนะ ทุกคลาสผมจะรับประมาณจำกัด คลาส ยู เอ็ม ไอ นะครับ วันผมเปิด สอง รุ่นนะ ถ้าที่จำไม่ผิดก็คือวันที่ สิบ ตุลาหนึ่งรุ่น วันที่ สิบเอ็ด ตุลาหนึ่งรุ่น สิบ ตุลาสำหรับเด็กอายุ แปดถึงสิบเอ็ด ปีนะ เอาไปขอรายละเอียดแล้วกันนะครับ เผื่อใครไม่สนใจจะได้ไม่ต้องฟังเรื่องนี้นะครับผม รุ่นเล็กเป็นวันเสาร์ รุ่นโตเป็นวันอาทิตย์หน่อยนะครับ รับไม่เกิน สิบ คน ขอบพระคุณทุกคนสำหรับวันนี้ อวยพรให้ทุกคนมีความสุข ลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหา เอา สาม ข้อนี้ไปใช้อย่างทรงปัญญา แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จ อนาคตลูกคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตได้ไว สวัสดีครับ